อ่ะไหนวันนี้ได้อะไรคะมาร้านของเล่นได้อะไรมาแล้ว
ได้
พัดลม
พัดลม
เออได้พัดลมไปแล้วไม่ร้อนแล้วอันนี้อากาศร้อนใช่ไหม
ใช่
ของเจ๊เจ๊ของเจ๊ก็ได้พัดลมด้วยใช่ไหม
พัดลมเหมือนกัน
โอ้ได้พัดลมคนละอันละ อ่า
เซอร์ไพร ส์
อ่า โอเค
แต่เนื้อโฟมมันติดอยู่ข้างในอ่ะ
เออมาซื้อของเล่นใช่ไหมมาร้านของเล่นของเล่นเยอะเลยเพียบเลย อ่ะอ่ะระวังเดี๋ยวต้องไปชาร์จต้องเอาไปชาร์จแบตก่อน
เบอร์หนึ่ง
โอเคนะโอ้มีตอนนี้มันมีไฟอยู่ใช่ไหมโอ้พัดลมไหนเป่าหน้าดูซิว่าผมปลิวไหมเป่าหน้าตัวเอง โอ้ลมแรงเหมือนกันนะ
อย่าวันหนึ่งวันหนึ่ง
โอ้โห
อะไรเอ่ย
โอ้โห
ฟิวเลย Wow.
อ่าปลิวเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวค่อยไปชาร์จแบตกันอืม โอ้โหอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคะเนี่ยโอ้โหของเล่นเต็มไปหมดเลยเด็กๆทำอะไรกันเนี่ย
เขียนราคาอยู่
อ๋อเขียนราคาเรียบร้อยนะจะได้รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะลูกค้าจะได้เห็นชัดเจนว่าอันนี้กี่บาทกี่บาทนะคะลูกโอ้โหขายเยอะมากเลยของเล่นขายดีเหรอ หรือว่าเอาไปเล่นเองกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่หรอก
พอรู้สึกว่าบางแผงมันก็จะหายไปแล้วนะยังไม่ทันมีลูกค้าซื้อเลยนะคะ อ๋อ นั่นคือค่าแรงใช่ไหมคะ ค่าแรงใช่ไหมที่เขียนราคาใช่ไหม แต่รู้สึกว่าค่าแรงจะหลายอันแล้วนะ หายไปหลายแผงแล้วใช่ไหม
แค่สองอันเอง
เออ
น่ะคนที่นั่งเงียบอ่ะได้อะไรไปแล้ว
เจ๊เจ๊เขาด้วยเหรอโตแล้วหนูจะเล่นของเล่นด้วยเหรอ
พี่เลอะ
เจ๊เอาสลาม
โอ้เจ๊ไปเขียนตัวเองทำไมเจ๊จะขายจะขายขาเจ๊แล้วใช่ไหม
เดียวเหรอ ขาเดียวเหรอลูก
หนึ่งบาทขาไปเลยขาเจ๊ใครคือผู้โชคดี
กูจะเขียนให้หมดมา
เออเอาอันนี้เอามาหมดแล้วเหรอครั้งก่อนนี่เหมือนคุ้นๆว่าเอามาแล้วนี่
หมดแล้ว
โอ้ขายดีจังนะ โอ
ขาเลอะแล้วอะ
้
เออเวลาเขียนนี่ก็เขียนได้
โอ้
ไม่ก็แบ่ง
เออเขียนให้ดีนะอย่าเขียนผิดนะคะเดี๋ยวขายแล้วขาดทุนนะคะขายเขียนแพงเกินไปก็ไม่ได้นะเดี๋ยวลูกค้าว่าโอ้แพงเกินไปไม่ได้ร้านเราขายของไม่แพงนะ เออ แต่ไปมาๆจะขาดทุนไปไหมเนี่ยแบบว่าแม่ค้าเอาไปแล้วคนละชิ้นสองชิ้นนะคะในแต่ละแผงค่ะ
แค่สองชิ้น ที่เหลือเดี๋ยวมาซื้อ
อืม อืมของเล่นเต็มบ้านแล้วไม่ต้องเอาแล้วค่ะแม่ค้าแม่ค้าขายอย่างเดียวก็พอ โอ้มีของเล่นมาเพียบเลยนะน่าเล่นทั้งนั้นเลย โอ้อันนี้อะไรเนี่ยไข่ไดโนเสาร์เนี่ยลูกใหญ่เลยลูก เป็นอะไรเนี่ยเซอร์ไพรส์เหรอ surprise egg
เราต้องเราต้องรู้นะ
อ๋อแบบว่าเราไม่รู้ใช่ไหมว่าอะไรเป็นข้างในใช่ไหม
อ่ะอย่าพูดได้ไหมหนูรู้สึกอยากได้
โอ้ยไม่เอาแล้วค่ะมันต้องอยากได้ทุกอย่างได้ค่ะโอ้ มีแต่ของน่าเล่นทั้งนั้นเลยสีสันสวยงามมากเลยนะคะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเจ๊ๆโอ้โหเป็นรูปสัตว์เต็มไปเลยนะมีสัตว์หลายตัวนี่เป็นสัตว์ทะเลนะอันนี้เป็นสัตว์ทะเล
ไหนมีรูปอะไรบ้างเอามาดู
อันนี้ก็คือ
สัตว์ทะเลแล้วมีอะไรอีกไหนมาดูสิ
โมเดลโมเดลสัตว์ทะเลโอ
อันนั้นเอามาเรียงเรือมี
้
นั่นมีสัตว์บกด้วยนะ
ไดโนเสาร์ด้วย
โอ้มีไดโนเสาร์ขอดูไดโนเสาร์ด้วยมีอะไรมั่งเอามาเรียงดูสิโอ้ไดโนเสาร์ก็มี โอ้ มีสัตว์ดึกดำบรรพ์ด้วย แล้วก็มีสัตว์ป่าด้วยนะ อันนี้คือสัตว์ป่านะ โอ้ มีเสือสิงห์กระทิงแรด โอ้ เต็มไปหมด อันนี้สัตว์ทะเล
เสือสิงกระทิง
ไว้อะไร
ก็สวย
แรดเสือสิงทิงแรดเสือสิงทิงแรดเสือสิงกระทิงแรด
ไดโนเสาร์ก็สวยนะ อืม เออ โอ้ อะไรเนอะพวงกุญแจเหรอ
เป็นพวงกุญแจป๊อปอิด
ไม่พวงกุญแจมีอะไรอ่ะ
พวงกุญแจ Pop It จิ๋วใช่ไหมโอ้
หนูได้เอาไปแล้วอันหนึ่ง
โอ้ เล่นได้ด้วยไหมเนี่ย เล่นได้จริงป่ะ
เล่นได้
อุ้ยเดี๋ยวเจ๊เอาอะไรไปแล้วดูเร็ว
กดดูสิ อ่าจริงป่ะ
นี่
โอ้ย
โอ้ยเจ๊เอาไปหรอ
เจ๊เอาเป็ดไปทำไมลูก
แล้วก็กับสลาม
เจ๊อยากกินเป็ดเหรอ แล้วเจ๊ไปทำร้ายมันทำไม ฮะ
นี่ป้าฟังเสียงนะ
ก็มีอันนี้ด้วยนะ
ไม้บีบเหรอ
เสียงนะ
เฮ้ย มันมีเสียงด้วยนะ เป็น Pop It จิ๋วเหรอ
ใช่มันเป็นพวงกุญแจ
เป็นพวงกุญแจด้วย เป็น Pop It ด้วย
เดี๋ยวหนูว่าจะมาซื้ออีก
ส่วนนี้ก็คือเป็ด
เป็ดหน้าใหญ่
เจ๊ไปทำเป็ดทำไมเจ๊ โอ้ อยู่ๆเป็ดมันก็แบบนั้น เออ มันสามารถคืนรูปได้ใช่ไหม
เป็ดหน้าใหญ่เลยอ่ะ อุ้ยอันนี้น่าเล่นจัง
อ๋อเป็นแบบ เวลาเราแบบมาระบายอารมณ์ใช่ไหม ใส่เป็ดนี้ใช่ไหม อืม เวลาเราแบบ
เป็ดบอกว่าฉันทำอะไรผิดมากไหม
มันเป็นน้ำข้างในเหรอลูก ว่าเป็นอะไรข้างในก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ว่าเป็นน้ำหรือว่า
เออ ต้องระวังอย่าให้มันรั่วนะ ถ้ารั่วแล้วอดเล่นแน่นอน
ไม่แล้วปากเป็ดมันขาดแล้ว
เออ
อุ้ยคุโรมิ
ส่วนนี้ก็คือสลามเหรอ
ใช่
มีหลายสีใช่ไหม โอ้ สวยเนาะ สีมันสวยมากเลย
เอาไปเปิดดูสินะ
เออ อ่ะ เดี๋ยวค่อยเล่นก่อน ทำงานให้เสร็จก่อนดีกว่า รู้สึกว่าเดี๋ยวแม่ค้าจะขี้เกียจเนี่ย อืม เสร็จแล้วเหรอ อ้าว เก็บให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปแขวน
นี่ป้าดูอันนี้นะ
อะไรนะ อุ้ย มีไฟด้วย อันนั้นอะไรไฟกระพริบ
แต่เป่าเป่า
โอ้
มันเป็นแต่เป่ากุญแจได้
อ๋อ เป่าได้ด้วยแล้วก็มีไฟด้วยใช่ไหมโอ้
ชาบู
สวยนะอันนี้นะ
ไม่ไม่เอาไม่ทะเลาะกัน
อืม โอเค
หนูหนูทะเลาะกันแล้วหนู
ป้า
อ่า โอเคค่ะ
หนูหนู หนูทะเลาะกันแล้ว